ครับผมวันนี้มาทดสอบเฮลิคอปเตอร์นะครับผมลำนี้นะครับกับงานซ่อมงานเซ็ตงานแก้นะครับ กับรีโมท T10J นะครับผมสวิตช์ ตัวนี้นะครับเอาไว้ตรงกลาง แล้วก็รอให้ขึ้นไฟสีเขียวเพื่อจับ GPS ไฟสีเขียวดูไฟสีเขียวหน่อยลูก นะครับให้ขึ้น GPS แบบนี้นะครับโอเคหลังจากนั้น <coughs> รถมาป่ะเดี๋ยวมาที่เดินมากันโอเค อยู่ตรงนี้แหละ เขาไม่ชนเราหรอก สวิตช์ ตัว G พอสับขึ้นแล้วใบพัดจะหมุนนะครับสวิตช์ตัว C อันกลางบิน360อันล่างสุดบินเลข8อัตโนมัติ นะครับ โอเคนะครับมาทดสอบบินกัน อ๋อลืม คันเร่งไว้ตรงกลางนะฮะลืมนะ แล้วก็เร่งไปขีดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ นั่นนะไปก่อน <coughs> จะเล่นสูงขึ้นอีกก็เร่งไปขีดหนึ่ง นะครับผม หันหาง เดินหน้า รอบมันจะจัดนิดนึงนะฮะช่วงแรกๆนะครับเพราะว่า ใบพัดเป็น พลาสติก นะครับผมพลาสติกนะฮะ รอบมันจะจัดสักหน่อยนะฮะมันไม่เหมือนใบคาร์บอนไฟเบอร์อะไรพวกนี้นะฮะ พวกนั้นรอบมันจะไม่ต้องจัดนะฮะ ประเภทใบพลาสติกจะใช้รอบสูงนิดนึงนะฮะในช่วงสตาร์ทเริ่มแรกๆนะฮะ แต่พอเราลอยขึ้นมาแล้วรอบมันจะไม่จัดนะฮะฟังจากเสียง ได้เลยนะฮะ ประมาณนั้นนะครับผม จะเอาเครื่องลงหรือเครื่องเอาเครื่องขึ้นก็1ขีด มันจะค่อยๆขึ้นนะครับ แสงมันย้อนเนาะแบบนี้ เดินมานี่ลูกเดินมานี่ ซูมมานะลูกนะ บินออโต้เลข8ตัว C นะครับ บิน auto เลข8อัตโนมัติ มันจะชนแป๊บแล้วก็เร่งเครื่องขึ้นนะครับ สมมติว่ามันจะชน เรามองว่ามันจะชนหรือไงเนี่ย นะครับผม เห็นไหมครับ360ก็เอาไว้ตรงกลางถ้าจะบิน360ก็เอาไว้ตรงกลางแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะฮะ นะครับผม เลข8นะครับผมบินไม่เป็นก็ สับ auto บินไปเลยนะฮะยกเลิก บิน auto ทีนี้ก็ control ด้วยตัวเราเนี่ยฮะ หลงปล่อยมือเลยครับ เดินหน้า หลงปล่อยมือครับ เห็นไหมครับ เอาอยู่นะสบายๆครับผมกับ3เบส หัวแมงปอลำเนี่ยนะฮะ ทุ่งหญ้าสวยมากครับผม ทุ่งหญ้าสวยมากเดี๋ยวจะบินใกล้ๆมาใกล้ๆให้ชม โอ้โหแหวกหญ้าเป็นไงล่ะ เนี่ยบินแหวกหญ้า อันนี้บินด้วยตัวเราเองนะครับผมบินด้วยตัวเราเอง บินด้วยตัวเราเอง โอเคเดี๋ยวผมเอาเครื่องลงแล้วนะครับจะเอาเครื่องลงแล้ว ลมแรงด้วยโอ้โหมาพร้อมกับลมแรงพอดีเลย เอาเครื่องลงก็1ขีดเหมือนกันครับมันจะค่อยๆลง นะครับผม เวลาคอปเตอร์แตะพื้น รอบมันจะจับนิดนึงนะฮะ ก็ประมาณ พอมันลงถึงพื้นแล้วก็พยายามตัดคันเร่งนะฮะ แค่นั้นเองนะครับผม เพราะว่าใบหางมันอาจจะขวิดพื้นได้นะฮะ วิธีแก้ไขก็คือเสริมขาสกี คู่หลังฮะให้สูงขึ้นเพื่อให้ท้ายยกขึ้นนะฮะวิธีแก้ไขนะครับ ก็คุณพี่ลูกค้าไปแก้ไขเอาแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับผม ครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ ไม่ต้องไกลครับรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับผมติดต่อสอบถามได้นะครับ สมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องนะครับผมบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานนะครับ รับแก้ รับซ่อม รับเซ็ตเฮลิคอปเตอร์ทุกอาการนะฮะไฟฟ้าน้ำมันรับทำหมดนะครับผม ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ ฝากช่องทาง YouTube นะฮะสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่อง ติดต่อสอบถาม ทางไลน์ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของผมเข้าไปนะครับ 082-8612081 ติดต่อทางไลน์นะครับผม ทาง Facebook สมบูรณ์ เพ็งศรีทัก Messenger สอบถามได้นะครับผม เกี่ยวกับงานประกอบใหม่ งานซ่อม งานเซ็ตงานแก้ จะให้ทำแบบไหนก็สอบถามได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ